วิธีเปิดดอกก้อนเชื้อเห็ดโคนน้อยนะครับ นี่ จับดอก เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเริ่มจับดอกถ้าหัวไม่ขีดก็เปิดได้แล้วนะครับ อันนี้ยังช้าไปหน่อย โอเค เดี๋ยวมาเปิดกันเลย นี่นะครับ กดไว้นะครับ แล้วก็ดึง ถุงขึ้นแบบนี้ ยางกับกระดาษจะหลุดออกมานะครับ ตรงนี้เอาออกนะ ดอกเสียดอกหลุดไม่เป็นไรทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ จับถุงขึ้นแบบนี้นะครับ ลูดคอขวดขึ้น อย่าไปดึงนะครับ ให้กดไว้แล้วลูดขึ้น ไม่งั้นดอกจะเสียหายนะครับ ลูดขึ้นปกติแบบนี้ โอเค พับ ปากถุงกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ เข้าล็อกเดิม แล้วเราก็คลี่ปากถุงออกนะค่อยๆคลี่ออก แบบนี้นะครับ นี่คลี่ออกเต็มแบบนี้ นี่ ดอกเห็ดเพียบเลยนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้ เราก็เอาไปใส่ภาชนะดูแลได้เลย ประมาณ 2 วันก็จะได้เก็บดอกแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนการเปิดดอก ก้อนเชื้อเห็ดโคนน้อยก็มีเพียงเท่านี้ครับผม
ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ว่างงาน